ผมลงแล้ยังก็ลงไปแล้วเหลือเจ็ดสแล้วไงจากที่นวันทวงอันที่ผมไม่วงมาได้มเจ็ดสามนี่ะกินเพิ่มเฮ้ยมันหกแปดไม่ใช่หรอเมื่อก่อนเนี่ยเดียวมอก็หกเอยู่แปดเดียวก็เพิ่มมาแล้วเจ็ดสามจเท่าไหร่มันเพิ่ขัดที่สัญญาไว้เท่าไหร่เจ็ดสามเี่เจมโอ้โหบอกว่าเพิ่ขัจะปอมอ่ะแล้วก็กดลคนน่คที่ถ้ไดงก็จะถ้าเรามง ถ้าเสียไปครับไปกันเยอะๆนะครับแต่เปทีแลนะครับผมแล้วมันมีงานอะไรมัางอัปเดตด้วยไม่อดที่นี่เลยไม่รู้ว่าเไม่รูหน้าเหมือนกันอะไรจะไปชนบุรีหรอชนบุรีนะไปเดี๋ยวไม่นี่ทำไมมีคนที่สนอบตัะชาเลยลปินยกไม่รู้เลยแล้วก็นเมือกันั้วห่าครนาสนัอยู่ในอย่ ยังยังยังไม่รู้เขาเขาไม่บอกสัญญาเซ็นกับช่องอีกสามเรื่องนะเนี่ยสองปีละครแน่ยเปล่าสามเรื่องไม่เป็นไรน้องวัวพี่ก็ดีใจไงพระเอกกะตุ้ยเขาหน้าขอเป็นพระเอกนะนี่ก็พระเอกไงถึง้าเอาพระเอกมาลพระเอกเรื่อยๆต้องรอเป็นเด็กช่องหรอไม่ต้องรอตอนนี้ยังไม่ใช่้ลเด็กแม่เด็กป้าเนีย ไม่ค่อยพอใจต่อเลยไหนไม่ได้พยาบอกเมื่อไหร่เม่อไรจะไปเหเฮ้ยเขรู้แล้วใครรู้แล้วหาลอตุ้ไม่เจอพี่ยาไม่ช่วยหาหลอหอกมากเขาบอกหลอกมากใครรู้ไหมคะ้เยใคระนี่นะไปนะไปด้ครับขแถว น้องแม่

เอาแบบนี้นะแบบนี้ใช้ไี่ปาดวงสวงนะจงกลมหอแบบนี้มาแบบนี้พี่ลูกพี่นค่าลแล้วพีู่บอกอแบบนี้แล้วด้วย